โอเคทุกคนสวัสดีนะครับสำหรับล่าสุดเพื่อนๆเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันมาแล้วหรือยังนะครับถ้าเสี่ยงกันมาแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูเทคนิคของผมไปก็แล้วกันมีสามข้อนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคหรือเสี่ยงดวงให้เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะครับว่าจะได้ผลกันยังไงนะครับเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าการเสี่ยงโชคหรือเสี่ยงดวงของคุณเนี่ยบางครั้งนะครับบางครั้ง คุณอาจจะได้โชคนิดหน่อยบางครั้งคุณอาจจะได้โชคเพิ่มขึ้นหรือบางครั้งนะครับคุณอาจจะยังไม่ได้โชคเลย คุณว่าเรื่องเหล่านี้นะครับ มันมีอยู่จริง หรือเปล่านะครับอันนี้ให้คุณใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเอาเอง นะครับและที่สำคัญที่ผมจะบอกคุณนะครับเรื่องเหล่านี้มันเกี่ยวกับพลังงานอะไรบางอย่างนะครับซึ่งมันอยู่ในกฎของพลังงานแห่งแรงดึงดูดนะครับเรียกว่าดึงดูดทรัพย์ดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการนะครับคิดแบบไหนได้แบบนั้นคิดถึงสิ่งใดก็จะได้ถึงสิ่งนั้นสมมุติว่าคุณคิดถึงใครก็ตามคนนั้นมักจะโผล่ขึ้นมาหรือเหตุการณ์นั้นมักจะเกิดขึ้นมาตอนที่คุณกำลังคิดหรือนึกถึงด้วยความรู้สึกนะครับซาบซึ้งและความรู้สึกเสมือนจริงหรือเป็นจริงนะครับ และเทคนิคสามเทคนิคเนี่ยแหละครับที่ผมกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง มันมีความสำคัญยังไงแต่ก่อนจะเล่านะครับเดี๋ยวขอเท้าความก่อนเวลาที่เพื่อนๆเสี่ยงดวงหรือเสี่ยงโชคเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของหวยนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าแต่ละคนเนี่ย ที่มีโชคน้อยที่มีโชคมากนะครับหรืออาจจะไม่ยังไม่มีเลยยังไม่เจอเลยรอในรอบต่อไปรอในงวดต่อไป มันขาดอะไรไปบางอย่างนะครับมันขาดคำว่า บุญกุศลหรือพลังงานนะครับพลังงานแห่งแรงดึงดูดหรือกฎแรงดึงดูดที่คุณจะดูดสิ่งเหล่านี้มา และคุณสามารถเพิ่มมันได้อย่างไร คุณสามารถเติมพลังนี้ได้อย่างไร นะครับ มันอยู่ในกฎของสามข้อนี้ไงครับ กฎข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่ง อารมณ์ดี อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส นั่นหมายความว่าคุณมีพลังนะครับพลังในด้านจิตวิญญาณของคุณ นะครับพลังในจิตสำนึกของคุณ นะครับที่คุณจะอารมณ์ดีนี่ก็หมายความว่า คุณกำลังดึงดูดนะครับจากความสุขนะครับมันคือสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนะครับถ้าหากไม่ใช่เรื่องของโชคนะครับก็จะเป็นบุคคลดีๆผู้คนดีๆปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีนี่คือพลังแห่งแรงดึงดูดนะครับและอารมณ์ดีๆเนี่ยแหละครับมันจะสร้างเกี่ยวกับเรื่องการทำงานผลงานดีๆนะครับให้ตัวคุณเองและก็ผู้อื่นเกิดความพึงพอใจด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับลมหายใจเรานะครับลมหายใจเรามีความสำคัญยังไงลมหายใจที่เป็นสมาธินะครับลมหายใจที่เป็นสมาธิลมหายใจที่เป็นสมาธินะครับในนี้นะครับหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงการที่เรากำหนดสมาธิเพื่อนๆรู้ไหมว่าการกำหนดสมาธิเป็นการสร้างบารมีให้ตัวเราและในทางกลับกันเป็นการสร้างบุญกุศลที่ดีเยี่ยมที่สุดให้กับเพื่อนๆและตัวเราเองนะครับและเพื่อนๆรู้อีกหรือไม่ว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนะครับการที่เราไปทำบุญที่วัดนะครับการที่เราไปทำบุญที่วัดเราไปทำบุญตักบาตรนะครับหรือว่าถวายบิณโตถวายอาหารให้ที่วัดอันนั้นเรียกบุญหรือทานนะครับถ้าเพื่อนๆบอกว่าเรียกว่าบุญผิดนะครับเพราะมันเรียกว่าการทำทานนะครับสังเกตว่าเราจะมีการตรวจน้ำในทุกๆครั้งนะครับที่ได้ทำนะครับนั่นหมายความว่าเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับญาติมิตรหรือผู้ที่เราอยากทำให้นั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายของเราข้อที่สามนั่นคืออะไรนะครับติดตามตอนต่อไปนะครับผม